วันจันทร์ครับ หก ตุลาคม สองห้าหกแปด ครับน้าแอ๊ดบอลเต็งมาแล้วครับ วันนี้ก็เข้าสู่ช่วง ฟีฟ่าเดย์นะครับ โปรแกรมทีมชาติกันแล้ว แต่ว่าก็ยังมีบอลในลีกอื่นๆให้ได้ติดตามกันบ้างนะครับ วันนี้คู่แรกก็จะเป็นในส่วนของลีกาสองสเปน เลโอเนซ่าครับ จะเปิดบ้านเจอกับอัลบาเซเต้ แล้วก็อีกเจ็ดคู่ที่เหลือติดตามกันได้เหมือนเช่นเคยนั่นเองนะครับสำหรับผลงานแนนเมื่อคืนครับ โหนยกแม่มีแต่เจ้านะครับ แอสตันวิลล่าเอาชนะเบอร์ลี่สองประตูต่อหนึ่งครับ คู่นี้กำแพงวิลล่ามาลูกหนึ่งก็เจ้าตามแพง เช่นเดียวกันนาโปลีครับที่เอาชนะเจนัวสองประตูต่อหนึ่งครับล่าสุดฮอยลุนยิงอีกแล้วนะครับ แล้วก็คู่นี้กำแพงนาโปลีหนึ่งลูกก็เจ้าตามแพงครับ ส่วนทางด้านของเซบีย่ากับบาร์เซโลนาเนี่ยเรียบร้อยเลยครับ บาร์เซโลนาเมื่อคืนผลงานไม่ดีซะเลยครับ พ่ายแพ้กับทางด้านของเซบีย่าไปนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยสำหรับทางด้านของ วี ไอ พี นะแอดด้วยเมื่อคืนนี้บาร์เซโลนาไม่มานะครับสำหรับโครงการสามตัวครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีเจ้ากันเยอะเหมือนกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวติดตามกันได้ในช่วงตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปครับ ก็เดี๋ยวลุยกันใหม่นะ แอด เอ ดี สาม สามตัวอย่าลืมใส่แอดนำหน้าครับ ก่อนสองทุ่มเบิ้ลโหนยกสองตัว วี ไอ พี หนึ่งตุง โอกาสเข้าทำสามตัวสามชุดด้วยกันนะครับ แล้วก็คู่แรกหน้าช่องวันนี้เป็นทางด้านของเลโอเนซ่ากับอัลบาเซเต้เม้นทายผลใต้คลิปนี้ครับ ทายถูกก็ส่งที่ แอด เอ ดี สาม สามตัวเพิ่มเพื่อนรับ ห้าสิบ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ ใครที่เข้ามาแล้วเมื่อวานนี้โอ้โห คนเข้ามาแบบว่าไม่ได้เห็นแบบนี้มานานแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกัน ใครที่ชื่นชอบครับ ถูกใจก็กดให้หน่อยแล้วกันนะครับ จะได้มาเจอกันทุกวันและทุกคลิปนั่นเอง เอาละวันนี้ แปด คู่นะครับ มารอแล้วครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า คู่แรกวันนี้ครับ เป็นลีกาสองสเปนครับ ตีหนึ่งครึ่ง ทางด้านของเลโอเนซ่าจะพบกับอัลบาเซเต้ครับ คู่นี้ตีหนึ่งครึ่งที่เอสตาดิโอเรโนเดเลออนนะครับ ชูโชซีกันด้าครับ เจอกับอัลเบโตกอนซาเลส เจ้าบ้านตอนนี้อันดับ สิบเจ็ด นะครับ เจ็ด เกมผ่านไปชนะสองเสมอหนึ่ง แต่ว่าแพ้เยอะครับ สี่ เกม ยิง เจ็ด เสีย สิบสอง ได้ เจ็ด แต้ม สาม เกมในบ้านไม่ดีเลยนะครับ เสมอหนึ่ง แล้วก็แพ้ไปสอง ยิงหนึ่ง เสียสี่ ได้แต้มเดียวในบ้านแต่ว่า สี่ เกมนอกบ้านชนะสอง แล้วก็แพ้สองครับ ยิงหกเสียแปด ได้หกแต้ม ตอนนี้ เจ็ด แต้มอยู่อันดับ สิบเจ็ด นะครับ อัลบาเซเต้ครับ พวกเขาอยู่อันดับ สิบห้า ชนะสอง เสมอสอง และแพ้สาม จาก เจ็ด เกม ยิง สิบสี่ เสีย สิบหก ยิงประตูเยอะก็เสียประตูเยอะด้วย เก็บได้ แปด แต้ม นำหน้าเจ้าบ้านอยู่แต้มเดียวครับ สาม เกมในบ้าน ชนะหนึ่ง แพ้ไปสอง ยิงห้า เสียเจ็ด ได้สาม แต้ม ส่วน สี่ เกมเยือนชนะหนึ่ง เสมอสอง แพ้หนึ่ง ยิงเก้า เสียเก้า ได้ห้า แต้มนะครับ ตอนนี้ แปด แต้มอยู่อันดับ สิบห้า คู่นี้ถ้าเจอกันล่าสุดเล่นกันที่บ้านเลโอเนซ่าเนี่ยในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ตอนนั้นก็เจอกันในลีกาสอง เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ กำแพงครึ่งลูก เกมนี้ทำไม่ได้แล้วก็มาต่ำส่วนการไปเยือนอัลบาเซเต้ในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบแปด ก็ ศูนย์ศูนย์ เช่นกันครับ ครึ่งลูกอัลบาเซเต้ครับ ทางด้านของเลโอเนซ่าทำได้และมาต่ำนะครับ ก็เจอกันหลายปีมากๆแล้ว เลโอเนซ่าเพิ่งจะบุกชนะบายาโดลิดได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ ลูกควบของทางด้านบายา เลโอเนซ่าทำได้แล้วก็มาต่ำนะครับ เลโอเนซ่าแพ้ให้กับคาสเตนยอนหนึ่งประตูต่อสามในบ้านปอปอโดนและมาสูงแล้วก็มีถล่มราซิ่งได้นอกบ้านสองประตูต่อสี่ครับลูกควบทำได้และมาสูงสิบเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาทำได้อยู่สี่เกมแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับส่วนแตะสูงก็อยู่ที่สี่เกมอัลบาเซเต้ครับเพิ่งจะบุกไปชนะสปอร์ติ้งกีคอนครับสามประตูต่อสี่กำแพงครึ่งลูกทำได้มาศูนย์ครับเปิดบ้านชนะบายาโดลิดได้เช่นกันครับ สองศูนย์ กำแพงเสมอทำได้มาต่ำแล้วก็บุกไปยันเสมอเรอัลซาราโกซาที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับปอปอของซาราโกซาอัลบาเซเต้ทำได้มาต่ำสิบเกมล่าสุดครับอัลบาเซเต้ทำได้อยู่ห้าเกมส่วนแตะสูงครับดูจากตรงนี้ก็น่าจะแตะเจ็ดเกมได้นะครับ สำหรับเจ้าบ้านในวันนี้ครับก็กำแพงเสมอเจ้าบ้านเนี่ยมีลบสิบนะเกือบจะเต็มปอปอได้เต็มครับสูงสองลูกครึ่งได้เต็มแล้วก็ต่ำได้ขาวคือมองแบบนี้ครับเจ้าบ้านไม่ได้เหนือกว่ามากนักนะครับแถมสถิติเจอกันก็นิดเดียวเท่านั้นแต่ว่าอัลบาเซเต้ครับพวกเขามีดาวยิงตอนนี้ยิงไปห้าประตูก็คืออากัสเมดิน่าครับเป็นตัวความหวังยิงไปเท่ากับอันเดสมาตินของราซิ่งด้วยนะครับเพราะนั้นเกมนี้ครับมองว่าอัลบาเซเต้มีทีเด็ดทีขาดในการทำประตูมากกว่ายิงได้เยอะก็เสียประตูเยอะแต่ว่าก็นั่นแหละครับถ้าเป็นทีมจอมถล่มประตูก็มองว่ามีโอกาสที่จะทำประตูได้ในเกมนี้หนึ่งประตูต่อสองครับเกมนี้ขอเชียร์อัลบาเซเต้ทีมเยือนแล้วก็เชียร์ให้อากัสเมดิน่าทำประตูได้นะครับ คู่ที่สองครับสวีเดนซูเปอร์เรนทานะครับแซนสไวเกนกับออไกเที่ยงคืนที่เยนสวาเลนครับอาเดอัดูไลครับเจอกับทางด้านของอันเดสฮอมเบิร์นครับเจ้าบ้านตอนนี้ครับอันดับสิบเอ็ด ยี่สิบห้าเกมชนะเก้าเสมอสามแล้วก็แพ้สิบสามยิงยี่สิบห้าเสียสี่สิบสี่เก็บได้สามสิบแต้มครับเสียประตูค่อนข้างจะเยอะผลงานทั้งในและนอกบ้านไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากครับในบ้านได้สิบหกแต้มแล้วก็นอกบ้านได้สิบสี่แต้มแพ้ในบ้านหกเกมแพ้นอกบ้านเจ็ดเกมครับหกเกมหลังแพ้ถึงสี่ครับชนะได้แค่สองแถมยิงได้แค่สี่ประตูเสียประตูเยอะสิบสี่ประตูได้แค่หกแต้ม ออไกด์ครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงยี่สิบห้าเกมครับพวกเขาเก็บได้ห้าสิบสี่แต้มครับชนะสิบหกเสมอหกและแพ้สามเกมในบ้านสิบสามเกมเก็บได้สามสิบแต้มและมีแพ้เกมเดียวครับสิบสองเกมเยือนชนะเจ็ดเสมอสามแพ้สองยิงยี่สิบสองเสียสิบห้าได้ยี่สิบสี่แต้มหกเกมหลังชนะห้าเสมอหนึ่งยิงสิบสองเสียสี่ได้สิบหกแต้มและไม่แพ้ใคร คู่นี้ถ้าเจอกันล่าสุดครับแซนส์ไวเคนไปเยือนออไกด์เมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมาแพ้ สี่ศูนย์ นะครับกำแพงปอปอโดนแล้วก็มาสูงตุลาคมปีที่แล้วแซนส์ไวเคนก็ไปแพ้ สี่ต่อสอง ครับปอปอก็โดนแล้วก็มาสูงส่วนเกมในบ้านพฤษภาคมปีที่แล้วแซนส์ไวเคนชนะออไกด์ได้สามต่อหนึ่งครับกำแพงครึ่งลูกทำได้มาสูงเจอกันเจ็ดเกมหลังสุดตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับก็ทางด้านของแซนส์ไวเคนทำได้สองเกมส่วนทางด้านของออกไกด์ทำได้ถึงห้าเกมครับคู่นี้แตะสูงครับอยู่ที่ทั้งหมด ห้าถึงหก เกมได้เลยแซนไวเคนครับเพิ่งจะไปแพ้วาเซลาสมา สามศูนย์ ครับลูกควบโดนแล้วก็มาสูงสิบเกมล่าสุดของแซนไวเคนทำได้แค่สามเกมนะครับสามเกมหลังสุดทำไม่ได้เลยแต่ว่าสูงเนี่ยอยู่ที่ห้าเกม ช่วงหลังๆนี่สูงเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับออกไกรครับเพิ่งจะเอาชนะแลนส์โคนาได้ สองศูนย์ ในบ้านกำแพงหนึ่งลูกทำได้แล้วก็มาต่ำสิบเกมล่าสุดของออกไกรดูจากตรงนี้น่าจะแตะได้ถึงแปดเกมแล้วก็สูงครับน่าจะเป็น สี่ถึงห้า เกมนะครับคู่นี้ครับทางด้านของแซนส์ไวเคนกับออกไกรกำแพงทีมเยือนเนี่ยครึ่งควบได้เต็มนะครับครึ่งลูกได้ขาวสูงสามลูกได้ขาวแล้วก็ต่ำได้เต็มก็ถือว่ากำแพงที่มาเนี่ยไม่ได้แปลกประหลาดอะไรนะครับโอกาสที่ออกไกรจะบุกคว้าสามแต้มเป็นไปได้สูงมากโดยเฉพาะสองเกมล่าสุดที่เจอกันยิงไปถึงแปดประตูนะครับเอาเป็นว่าเกมนี้ครับหนึ่งประตูต่อสามครับมองว่าออกไกรเก็บสามแต้มนอกบ้านเกมนี้ก็ขอเชียร์ทีมเยือนนะครับ คู่ที่สามครับจะเป็นทางด้านของฮาวิโดฟจะเจอกับลิงบี้ครับเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งครับเที่ยงคืนที่สนามโปวิทาลิชันนะครับอารีนามาตินเรตอฟเจอกับทางด้านของแดนบิสวิกนะครับสำหรับฮาวิโดฟตอนนี้อันดับสามครับสิบเอ็ดเกมชนะห้าเสมอสี่และแพ้สองยิงสิบห้าเสียสิบสองได้สิบเก้าแต้มในบ้านชนะน้อยครับหกเกมเนี่ยชนะแค่สองแต่ว่าเสมอสี่เกมไม่แพ้ใครก็จริงยิงเก้าเสียห้าได้สิบแต้มหนักเสมอเยอะในบ้านนะครับห้าเกมเยือนครับชนะสามและมีแพ้สองเกมยิงหกเสียเจ็ดได้เก้าแต้มนะครับหกเกมหลังสุดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งยิงเก้าเสียแปดได้สิบเอ็ดแต้มก็ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับแต่ว่าเสียประตูก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันลิงบี้คือจ่าฝูงครับชนะหกเสมอสามแพ้สองยิงยี่สิบสองเสียสิบเอ็ดได้ยี่สิบเอ็ดแต้มในบ้านนำหน้าฮาวิโดฟอยู่สองแต้มครับจากสิบเอ็ดเกมหกเกมในบ้านพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้สองยิงเก้าเสียหกได้แปดแต้มแต่ว่านอกบ้านค่อนข้างดีครับชนะสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครยิงสิบสามเสียห้าได้สิบสามแต้มหกเกมหลังสุดเหมือนกันเลยนะครับชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งยิงสิบสามเสียหกได้สิบเอ็ดแต้มเท่ากันเลยแต่ว่าเกมรุกลิงบี้ดูดีกว่าแล้วก็เสียประตูน้อยกว่าสำหรับคู่นี้เจอกันล่าสุดถ้าเล่นกันที่บ้านฮาวิโดฟครับในเดนิสซูเปอร์ลีกนะครับตอนนั้นอยู่ในเดนิสซูเปอร์ลีกเนี่ยเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ครับเมื่อพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับปอปอของทางด้านลิงบี้เป็นฮาวิโดฟทำได้และมาต่ำ และล่าสุดครับฮาวิโดฟชนะลิงบี้ได้หนึ่งประตูต่อสองเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมานะครับกำแพงครึ่งควบทำได้และมาสูงช่วงหลังครับห้าเกมหลังสุดฮาวิโดฟดีกว่านะครับทำได้ทั้งหมดห้าเกมเลยแล้วก็แตะสูงครับคู่นี้สิบเกมหลังสุดอยู่ที่สี่เกม ฮาวิโดฟเพิ่งจะบุกชนะเฮอร์ฟอร์โคเก้ศูนย์ต่อสองครับปอปอทำได้และมาต่ำสิบเกมล่าสุดของฮาวิโดฟครับก็ทำได้อยู่ที่ห้าเกมครับห้าเกมหลังสุดทำได้ถึงสามส่วนแตะสูงก็ห้าเกมนะครับ ลิงบี้ครับเปิดบ้านจัดการเอาบอลได้สองประตูต่อหนึ่งครับปอปอทำได้และสูงต่ำเป็นเจ้าในบอลถ้วยเนี่ยแพ้ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนศูนย์ต่อสองครับลูกครึ่งโดนแล้วก็มาต่ำส่วนก่อนหน้านั้นชนะเฮอร์ฟอร์โคเก้ได้สี่ต่อศูนย์เช่นกันครับลูกควบทำได้และมาสูงสิบเกมหลังสุดของลิงบี้ทำได้อยู่สี่เกมแต่ว่าแตะสูงเนี่ยก็เยอะนะครับหกเกม สำหรับฮาวิโดฟครับได้เปรียบแค่การเล่นในบ้านครับคู่นี้กำแพงลิงบี้ทีมเยือนมาปอเต็มนะครับเสมอเจ้าบ้านฮาวิโดฟก็ได้เต็มสูงสองลูกครึ่งได้ลบสิบแล้วก็ต่ำได้ที่ลบสิบเช่นกันคือมองแบบนี้ครับทีมเยือนหลังอย่างทางด้านของลิงบี้เนี่ย พวกเขามียอดดาวยิงอยู่สองคนนะครับก็คือเฟรดิก กิเทจาครับกับทางด้านของไอแซคทอวาสันนะครับสองคนนี้ยิงรวมกันสิบสองประตูแล้วนะครับก็มองว่าสำหรับลิงบี้แล้วมีโอกาสลุ้นที่จะบุกไปอย่างน้อยมีแต้มติดมือครับหรือไม่ก็บุกชนะได้เลยเอาเป็นว่าเกมนี้ครับถ้ากำแพงของทางด้านลิงบี้เนี่ยกำแพงเสมอถือว่าน่าสนใจครับก็มองว่าเกมนี้ลิงบี้ไม่แพ้ไว้ก่อนครับหนึ่งประตูต่อสองครับขอเชียร์ลิงบี้ทีมเยือนเก็บสามแต้มไปเลยครับเชื่อว่าเกมนี้จ่าฝูงจะทำได้ครับ คู่ที่สี่ครับโรมาเนียลีกาวันครับคู่นี้เตะกันสามทุ่มครึ่งครับโอเตลุนกาลติจะพบกับเมทาล็อกโลบัสบูคูเรสตินะครับ เล่นกันที่สนามสตาดิโอนูโอเตลุนลาสโล บอลดินครับเจอกับทางด้านของมิไฮเทยาโอเตลุนกาลติตอนนี้อันดับสิบครับในลีกาวันเนี่ยชนะสามเสมอสี่แพ้สี่จากสิบเอ็ดเกมยิงสิบเอ็ดเสียสิบเอ็ดได้สิบสามแต้มนะครับหกเกมในบ้านถือว่าดีครับชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งยิงแปดเสียสี่ได้สิบเอ็ดแต้มแต่ว่าออกนอกบ้านห้าเกมไม่ชนะใคร เสมอแค่สองและแพ้ถึงสามครับได้สองแต้มนอกบ้านยิงสามเสียเจ็ดตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สิบครับแล้วก็มีสิบสามแต้มหกเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามยิงหกเสียหกได้เจ็ดแต้มนะครับส่วนทางด้านของเมทัลล็อกโลบุสครับ ก็หรือว่าโลบัสเนี่ยสิบเอ็ดเกมไม่ชนะใครเลยครับเสมอสามแพ้ไปแปดครับยิงสิบเสียยี่สิบสามได้สามแต้มเท่านั้นหกเกมในบ้านครับเสมอหนึ่งแพ้ห้ายิงสามเสียสิบสามได้แต้มเดียวห้าเกมเยือน เสมอสองแล้วก็แพ้สามยิงเจ็ดเสียสิบได้สองแต้มหกเกมหลังเสมอสองแพ้สี่ครับยิงหกเสียสิบเอ็ดได้สองแต้มผลงานไม่ดีจริงๆนะครับ สำหรับโอเตลุนกาลติครับพวกเขาเจอกับเมทัลล็อกล่าสุดเนี่ยธันวาคมปีสองพันยี่สิบสองตอนนั้นอยู่ลีกาทูนะครับเป็นโอเตลุนชนะได้ สามศูนย์ ครึ่งควบทำได้แล้วก็มาสูงด้วย สำหรับโอเตลุนกาลติครับเพิ่งจะไปแพ้สเตลโบคาเรสมาเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนเนี่ยหนึ่งประตูต่อศูนย์นอกบ้านก็กำแพงหนึ่งลูกครับเจ้าตามแพงแล้วก็มาต่ำ ส่วนการเล่นในบ้านล่าสุดชนะ ซี เอส ไคโอวา หนึ่งศูนย์ ครับปปทำได้แล้วก็มาต่ำเล่นในบ้านแพ้โบโตซานี่ไปศูนย์ต่อหนึ่งครับปปโดนและมาต่ำนะครับสิบเกมล่าสุดของโอเตลุนกาลติทำได้ห้าเกมครับมีอุ่นเครื่องชนะทางด้านของบาเคา สองศูนย์ ด้วยแล้วก็แตะสูงสองเกม เมทัลล็อกโลบุสเพิ่งจะแพ้โบโตซานี่ศูนย์ต่อสองครับครึ่งลูกโดนแล้วก็มาต่ำไปเสมอกับทางด้านของซิกเรด้ามาสองประตูต่อสองนอกบ้านนะครับกำแพงครึ่งลูกทำได้มาสูงและเล่นในบ้านเสมอกับซีเอฟอาร์ครูดได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับกำแพงครูดครับลูกควบครับเกมนั้นเมตาล็อกโลบุสเลยทำได้แล้วก็มาต่ำสิบเกมล่าสุดทำตามแพงได้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับทำได้หกเกมนะครับแล้วก็แตะสูงทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่หกเกมด้วย เห็นแบบนี้ครับผลงานไม่ค่อยดีแต่ว่าทำตามแพงได้ถึงหกจากสิบเกมก็ถือว่าน่าแปลกใจจริงๆนะครับกำแพงคู่นี้ครับเจ้าบ้านโอเตลุนกาลติครับหนึ่งลูกได้ขาวนะครับ สูง สอง ลูกครึ่งได้ที่ลบสิบแล้วก็ต่ำได้เกือบลบสิบ ศูนย์จุดแปดแปด มองว่ายังไงโอเตลุนกาลติก็ดีกว่าผลงานในบ้านก็ดีครับเมทาล็อกถึงแม้ว่าทำตามแพงได้ในช่วงสิบเกมหลังสุดได้อย่างน่าสนใจก็ตามแต่เกมนี้มาเยือนน่าจะรอดยากให้โอเตลุนกาลติครับเปิดบ้านแล้วก็จัดการทางด้านทีมเยือนอย่างเมทาล็อกโลบุสได้อย่างน้อยที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับมองว่าเกมนี้โอเตลุนกาลติจะเก็บสามแต้มต่อหน้าแฟนบอลครับลุ้นเจ้าบ้านครับ คู่ที่ห้าครับโรมาเนียลีกาวันอีกคู่ครับแต่ว่าคู่นี้เที่ยงคืนครึ่งโบโตซานี่กับ ยู ที เอ อาร์ รัฐเล่นกันที่สนามสตาดิโอนูนมูนิซิปาลโบโตซานี่เลออนตินโกซาวูครับรับมือแอนเดียนมิไฮเซียโบโตซานี่อันดับสี่ตอนนี้ครับชนะหกเสมอสี่แพ้หนึ่งจากสิบเอ็ดเกมยิงยี่สิบสองเสียสิบได้ยี่สิบสองแต้มครับในบ้านดีครับชนะสี่เสมอสองยิงสิบห้าเสียห้าแล้วก็ได้สิบสี่แต้มในบ้านไม่แพ้ใครนะครับห้าเกมเยือนชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งยิงเจ็ดเสียห้าได้แปดแต้มสำหรับตอนนี้ก็อยู่อันดับสี่มียี่สิบสองแต้มหกเกมหลังสุดก็ไม่แพ้ใครด้วยนะครับได้มาสิบสี่แต้มเลย ยู ที แอล รัฐครับพวกเขาอยู่อันดับเจ็ดตอนนี้ชนะสามเสมอเจ็ดแพ้เกมเดียวครับหนักเสมอนะสิบเอ็ดเกมก็ได้มาสิบหกแต้มครับยิงสิบห้าเสียสิบสี่ยิงเยอะเสียประตูเยอะหกเกมในบ้านไม่แพ้ใครแต่ว่าเสมอเยอะถึงสี่เกมชนะสองครับยิงสิบเสียแปดได้สิบแต้ม ส่วน ห้าเกมเยือนครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งยิงห้าเสียหกและได้หกแต้มหกเกมหลังครับก็ถือว่าน่าเป็นห่วงนะเพราะว่าชนะใครไม่ได้เลยแต่ว่าพวกเขาไม่แพ้ถึงห้าเกมครับเก็บแต้มได้ห้าแต้มจากการเสมอห้าเกมแล้วก็มีแพ้เกมหนึ่งยิงหกเสียแปดนะครับ สำหรับคู่นี้เจอกันล่าสุดครับถ้าเล่นที่บ้านโบโตซานี่สิงหาคมปีที่แล้วโบโตซานี่ชนะได้ หนึ่งศูนย์ ครับกำแพงปอปอทำได้และมาต่ำส่วนล่าสุดโบโตซานี่ไปเยือน ยู ที เอ อาร์ รัฐในเดือนเมษายนที่ผ่านมาไปแพ้ หนึ่งศูนย์ ครับกำแพงเสมอเกมนี้ก็โดนแล้วก็มาต่ำก็ถือว่าสูสีกันครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง มาเจอกันในโรมาเนียลีกาวันเนี่ยโบโตซานี่ทำได้อยู่สี่เกมตามกำแพงครับส่วนทางด้าน ยู ที อาร์ รัฐพวกเขาทำได้ทั้งหมดอยู่ที่หกเกมแล้วก็แตะสูงสี่เกมนะครับล่าสุดสำหรับโบโตซานี่บุกชนะเมทัลโลบุสครับศูนย์ต่อสองไอ้คู่เมื่อกี้นะครับ <laughs> กำแพงครึ่งลูกทำได้และมาต่ำสิบเกมล่าสุดถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับทำได้แปดจากสิบเกมส่วนแตะสูงก็หกจากสิบเกมหลังสุด อารัตเพิ่งจะเสมอกับซิกเรด้าศูนย์ศูนย์ในบ้านครับครึ่งควบทำไม่ได้มาต่ำไปเยือนครูซนะครับพวกเขาเสมอมาได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครึ่งควบของครูซ ยู ที อาร์ รัฐทำได้และมาต่ำครับ เล่นในบ้านครับอารัตเสมอกับ อาร์ เจ เอส พี เอส ตี สามต่อสาม ปปทำไม่ได้และมาศูนย์ครับสิบเกมล่าสุดทำได้อยู่ห้าเกมครับช่วงเจ็ดเกมหลังสุดทำได้แค่สองและแตะสูงสามเกมเท่านั้นสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านครับโบโตซานี่ก็ คงจะต้องฝากความหวังกับเซบาสเตียนไมลัสนะครับที่ยิงไปแล้ว ห้า ประตู ส่วนทางด้านของทีมเยือน ยู ที เอ อาร์ รัฐเนี่ยก็ต้องฝากความหวังกับวาเลนตินคอสตาเคครับคนนี้ยิงไปแล้ว สี่ ประตูให้กับทีมเยือนนะครับคู่นี้กำแพงปอปอครับสำหรับเจ้าบ้านได้เต็มนะครับสูง สอง ลูกครึ่งได้เต็มแล้วก็ต่ำได้ขาว มองว่าทางด้านของอารัตครับพวกเขาก็ต้องการหนึ่งแต้มกลับออกไปเป็นอย่างน้อยนะครับถึงแม้ว่าเกมนี้จะต้องมาเยือนโบโตซานี่ เกมนอกบ้านของอารัตเนี่ยแพ้ยากครับห้าเกมแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็เก็บแต้มได้สี่แต้มส่วนโบโตซานี่แกร่งในบ้านครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยแล้วก็เก็บได้ถึงสิบสี่แต้มแถมชนะได้ถึงสี่เกมเกมนี้ครับมองว่าทั้งคู่มีโอกาสแบ่งแต้มสูงมากครับให้ทั้งคู่ครับแบ่งแต้มกันไปครับเสมอกันสองประตูต่อสองครับมองว่าเกมนี้ทีมเยือนจะไม่แพ้อ่ะขอเชียร์ ยู ที เอ อาร์ รัฐ คู่ที่หกครับทางด้านของฮาโรเกตทาวน์ครับจะพบกับครูเล็กซันด้านี่จะเป็นลีกทัวร์อังกฤษนะครับเวลาตีสองที่สนาม The Exercise Stadium ครับไซมอนวีเวอร์เจอกับลีเบลนะครับฮาโรเกตทาวน์ตอนนี้อันดับสิบหกชนะสี่เสมอสองแพ้สี่ยิงสิบเอ็ดเสียสิบสองได้สิบสี่แต้มจากทั้งหมดสิบเกมในบ้านห้าเกมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับยิงเจ็ดเสียหกได้เจ็ดแต้มส่วนห้าเกมนอกบ้านก็เหมือนกันเลยครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองยิงสี่เสียหกได้เจ็ดแต้มเช่นกันหกเกมหลังสุดชนะสองแพ้ไปสี่ยิงห้าเสียแปดได้หกแต้มนะครับ ครัวเล็กซันด้าครับล่าสุดตอนนี้อันดับแปดนะครับชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่จากสิบเกมยิงสิบสี่เสียสิบเอ็ด ได้สิบหกแต้ม ห้าเกมในบ้านครับพวกเขาชนะสามแล้วก็แพ้ไปสองยิงหกเสียหกได้เก้าแต้มห้าเกมเยือนครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองยิงแปดเสียห้าและได้เจ็ดแต้มหกเกมหลังไม่ดีครับแพ้ถึงสี่เกมแล้วก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับยิงสี่เสียเก้าได้สี่แต้มเท่านั้นก็หกเกมหลังสองทีมนี้พอๆกันแล้วก็แต้มห่างกันแค่สองแต้มเท่านั้นครับแต่ว่าอันดับห่างกันถึงแปดอันดับครับ <laughs> สำหรับคู่นี้ครับฮาโรเกสเพิ่งจะเสมอกับครูเอ็กซันด้าหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับกุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมากำแพงครึ่งลูกของทางด้านครูเอ็กซันด้าเป็นฮาโรเกสทำได้แล้วก็มาต่ำครับ เจอกันเจ็ดเกมหลังสุดฮาโรเกสทำได้แค่สองเกมรวมถึงเกมล่าสุดด้วยนะครับแล้วก็แตะสูงอยู่ที่สามเกมส่วนใหญ่จะเข้าทางครูเล็กซันด้าฮาโรเกสเพิ่งจะเอาชนะฮัตเดอร์ฟิลด์ได้ หนึ่งศูนย์ ครับในจอห์นสโตนเพนโทฟี่นะครับกำแพงปอปอทำได้แล้วก็มาต่ำสิบเกมล่าสุดทำได้หกเกมสูงน้อยครับแค่สองเกมเท่านั้นครูอเล็กซานด้าเอาชนะนอร์ทเคาน์ตี้ได้สองประตูต่อหนึ่งในลีกทูครับเล่นในบ้านกำแพงปอปอทำได้มาสูงสิบเกมล่าสุดทำได้สี่เกมนะครับส่วนแต่สูงครับก็อยู่ที่ทั้งหมดหกเกม สำหรับในเกมนี้ครับกำแพงอยู่กับทีมเยือนอย่างครูอเล็กซานด้าเนี่ยปอปอได้ขาวสูงสองลูกครึ่งก็ได้อยู่ที่ลบสิบต่ำก็ขาวกว่าๆนะครับมองว่าในช่วงหลังๆเนี่ยทางด้านของครูอเล็กซานด้ามาเยือน ฮาโรเกตพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีครับการมาเยือนสามเกมหลังสุดไม่แพ้เลยครับชนะหนึ่งแล้วก็เสมอสองก็ถือว่าเป็นสถิติที่ค่อนข้างจะดีครับเกมนี้มองว่าทางด้านฮาโรเกตไม่ได้เปรียบเท่าไหร่นักครับถึงแม้ว่าเล่นในบ้านแต่ว่ากำแพงอยู่กับทีมเยือนเนี่ยโอกาสที่ทั้งคู่จะแบ่งแต้มเป็นไปได้สูงมากเอาเป็นว่าคู่นี้ครับให้เสมอกันอย่างน้อยที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับถึงแม้ว่าเกมนี้ครูเอซันด้ามาเยือนแล้วก็มีกำแพงใส่เจ้าบ้านเนี่ยแต่มองว่าเจ้าบ้านไม่แพ้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับขอเชียร์ฮาโรเกตนะครับ คู่ที่เจ็ดครับเป็นบิ๊กแมตช์ของฟุตบอลอาร์เจนตินาดิวิชั่นหนึ่งเลยนะครับเดปอร์ติโวเรสตาครับอันดับหนึ่งจ่าฝูงจะพบกับเบเลซาฟิลรองจ่าฝูงครับคู่นี้เตะกันตอนเช้าครับตีห้าตรงที่เอสตาดิโอกุเยเมลาซาครับกุสตาโวเบนิเตสเจอกับกิเยโมบารอสเชโรโตครับ เรสตาตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงครับชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้ไปสองจากสิบเกมยิงสิบสี่เสียหกได้ยี่สิบสองแต้มห้าเกมในบ้านชนะรวดยิงแปดไม่เสียประตูเก็บได้สิบห้าแต้มครับส่วนห้าเกมเยือนชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองยิงหกเสียหกและได้เจ็ดแต้มหกเกมหลังสุดชนะซะห้าครับเสมอหนึ่งยิงสิบเสียสองได้สิบหกแต้ม เบเลสซาฟิลครับตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงชนะหกเสมอสามแพ้เกมเดียวครับจากสิบเกมยิงสิบสี่เสียห้าได้ยี่สิบเอ็ดแต้มตามหลังอยู่แค่แต้มเดียวเท่านั้นห้าเกมในบ้านของเบเลสซาฟิลชนะสี่เสมอหนึ่งครับยิงสิบเสียสามได้สิบสามแต้ม ส่วนสำหรับห้าเกมเยือนชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับยิงสี่เสียสองได้แปดแต้มนะครับหกเกมหลังได้สิบหกแต้มเหมือนกันครับชนะห้าเสมอหนึ่งแต่ว่ายิงสิบสองและเสียแค่สามประตูนะครับก็ผลงานใกล้เคียงกันมากสำหรับคู่นี้ครับเจอกันล่าสุดท่านเล่นกันที่นี่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับที่บ้านเรสตากำแพงปอปอของเบเลสซาฟิลเรสตาทำได้แล้วก็สูงต่ำเป็นเจ้าล่าสุดมีนาคมที่ผ่านมาครับเรสตาก็บุกชนะเบเลสซาฟิลได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับกำแพงวันนั้นกำแพงเสมอเป็นเรสตาทำได้แล้วก็มาต่ำสามเกมหลังสุดในการเจอกันเรสตาดีกว่าครับทำได้สองส่วนแต่สูงแค่เกมเดียวในปีสองพันยี่สิบสี่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ เรสตาเพิ่งจะบุกชนะลิเวอร์เพลทได้หนึ่งประตูต่อสองครับครึ่งควบทำได้แล้วก็มาสูงสิบเกมหลังสุดของเรสตาน่าสนใจมากทำได้ถึงเจ็ดเกมครับโดยเฉพาะหกเกมหลังสุดทำได้ทุกเกมเลยครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะเก็บคลีนชีทได้ด้วยนะครับแต่สูงทั้งหมดอยู่ที่ห้าเกมเบเลสซาฟิลครับพวกเขาเพิ่งจะชนะตูกูแมนครับสามประตูต่อหนึ่งครับครึ่งลูกทำได้และมาสูงสิบเกมล่าสุดก็ทำได้ถึงแปดเกมตามแผนและแต่สูงห้าเกมครับ สำหรับเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านเรสตาก็คงจะต้องฝากความหวังกับอเล็กซานเดอร์ดีแอสนะครับแล้วก็โจนาธานคาร์ลอสเฮริราแล้วก็เจ้าบ้านเนี่ยจะมีปาโบมอนเย่ด้วยนะครับส่วนทีมเยือนครับไบรอัน เอเซเกลโรเมโรครับจะเป็นกองหน้ากำแพงทีมเยือนอย่างเบเลซาฟิลครับปอได้เต็มแล้วก็เสมอเจ้าบ้านอย่างเรียสตาได้เต็มครับสูงลูกครึ่งควบสองเนี่ยได้เต็มนะครับแล้วก็ต่ำได้ขาวคือกำแพงแบบนี้มองมองว่าเผลอๆจะยิงกันน้อยครับสามเกมที่ผ่านมาในการเจอกันเนี่ยพวกเขาก็ยิงกันแค่ไม่กี่ประตูเท่านั้นเองครับเอาเป็นว่าคู่นี้ครับมีโอกาสแบ่งแต้มสูงมากครับแล้วก็ถ้าจะเฉือนชนะกันจริงๆก็น่าจะมีเพียงแค่ประตูเดียวกำแพงทีมเยือนมาแบบนี้ถือว่าน่าสนใจครับกัดฟันอยู่เบเลซาฟิลครับเกมนี้ให้ชนะที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งขอเชียร์ทีมเยือนนะครับ คู่สุดท้ายครับก็อาร์เจนตินาดิวิชั่นหนึ่งครับคู่เมื่อสักครู่เนี่ยคู่จ่าฝูงเจอรองจ่าฝูงครับคู่นี้โซนท้ายตารางเจอกันครับราซิ่งคลับกับอินดิเพนเดนเต้ครับคู่นี้เตะกัน เจ็ดโมงที่สนามเพรสิเดนต์เพรอนครับสำหรับเจ้าบ้านครับ head coach ก็กุสตาโวคอสตาส่วนทางด้านทีมเยือนก็จะเป็นอัลเฟรเจซัวเบอร์ตีนะครับสำหรับราซิ่งคลับครับตอนนี้อันดับ ยี่สิบ สิบ เกมชนะ สาม เสมอ สอง และแพ้ ห้า ยิง สิบ เสีย สิบสอง ได้ สิบเอ็ด แต้มในบ้าน หก เกมชนะได้ หนึ่ง ครับเสมอ หนึ่ง แพ้ไป สี่ ยิง ห้า เสีย เจ็ด ได้แค่ สี่ แต้มครับในบ้านค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับสี่เกมเยือนครับชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิง ห้า เสีย ห้า ได้ เจ็ด แต้ม หก เกมหลังก็ได้ เจ็ด แต้มนะครับชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิง แปด เสีย เก้า ยิงเยอะเสียประตูก็เยอะด้วย อินดิเพนเดนเต้ครับอันดับ ยี่สิบสอง ครับ สิบ เกมชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ ยิง สิบ เสีย สิบสอง และได้ สิบ แต้มได้ ห้า แต้มทั้งในและนอกบ้านนั่นคือชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ครับแล้วก็ในบ้านยิง สาม เสีย หก ส่วนนอกบ้านยิง เจ็ด เสีย หก ครับ หก เกมหลังสุดก็ได้ หก แต้มครับชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สอง ยิง ห้า เสีย แปด ก็ได้ หก แต้มในช่วง หก เกมหลังก็ถือว่าเฉลี่ยแล้วได้นัดละแต้มเท่านั้นเองนะครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันล่าสุดมีนาคมที่ผ่านมาลาซิ่งไปเยือนก็ไปแพ้อินดิเพนเต้มา สอง ประตูต่อหนึ่งครับปอปอโดนแล้วก็มาสูงในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยราซิ่งชนะได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับกำแพงครึ่งควบทำได้แล้วก็มาสูงเรียกได้ว่าบ้านใครบ้านมันแล้วก็สกอร์เดียวกันซะด้วย ราซิ่งเพิ่งจะแพ้ลิเวอร์เพลศูนย์ต่อหนึ่งครับในบอลถ้วยนะครับพอปอโดนแล้วก็มาต่ำเล่นในบ้านในลีกเสมอกับอินดิเพนเต้ศูนย์ต่อศูนย์ครับครึ่งลูกเกมนี้ทำไม่ได้แล้วก็มาต่ำ ชนะใน การเจอกับเบเลซาฟิลได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับก็กำแพงปอปอทำได้แล้วก็มาต่ำสำหรับสิบเกมล่าสุดของทางด้านราซิ่งทำได้ห้าเกมครับแล้วก็แตะสูงห้าเกมเพิ่งจะเจอกับอินดิเพนเต้เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมานี้ด้วยนะครับอินดิเพนเต้ครับล่าสุดพวกเขาเสมอกับซีเอฮูราแฮนครับศูนย์ต่อศูนย์กำแพงปอปอทำไม่ได้แล้วก็มาต่ำเสมอกับยูเนียนซานตาเฟ่ครับ สองสอง ครึ่งลูกทำได้แล้วก็มาสูงครับเป็นกำแพงของยูเนียนซานตาเฟ่ส่วนทางด้านการไปเยือนลานุสเนี่ยอินดิเพนเต้ก็บุกไปแพ้มา หนึ่งศูนย์ ครับปอปอโดนแล้วก็มาต่ำ สิบเกมล่าสุดครับพวกเขาทำได้อยู่สี่เกมส่วนแตะสูงก็ทั้งหมดอยู่ที่หกเกมนะครับคู่นี้ครับสำหรับราซิ่งคลับครับกำแพงครึ่งควบมาเต็มครึ่งลูกได้ขาวนะครับส่วน สูงเนี่ยอยู่ที่สองลูกควบได้เกือบเต็ม ศูนย์จุดเก้าหก และต่ำได้ลบสิบ มองว่าเกมนี้ครับค่อนข้างสูสีครับแล้วก็โอกาสที่พวกเขาจะเสมอกันก็มีสูงมากจริงๆแต่ว่ากำแพงเนี่ยเปิดมาที่ครึ่งควบของเจ้าบ้านเกมนี้คงไม่ง่ายครับมองว่าสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านในเกมนี้เผลอๆอาจจะไร้แต้มด้วยซ้ำไปผมมองว่ากำแพงมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้กัดฟันอยู่อินดิเพนเดนเต้อย่างน้อยให้พวกเขาไม่แพ้ครับเสมอกันครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเกมนี้ขออยู่อินดิเพนเดนเต้ครับ สรุปแปดคู่กันเลยครับทางด้านของเลโอเนซ่าเจออัลบาเซเต้เกมนี้อัลบาเซเต้น่าจะมีโอกาสที่จะได้แต้มนะครับทั้งหนึ่งและสามแต้มแต่เกมนี้ขอเชียร์ทีมเยือนอัลบาเซเต้ให้บุกชนะที่หนึ่งประตูต่อสองลุ้นที่กำแพงเสมอเจ้าบ้านนะครับ ส่วนทางด้านของซานสไวเกนกับออไกรครับคู่นี้กำแพงออไกรทีมเยือนครึ่งควบน่าสนใจครับออไกรน่าจะเก็บสามแต้มได้หนึ่งประตูต่อสามขอเชียร์ออไกรฮาวิโดกับลิงบี้ครับด้วยมาตรฐานครับยังมองว่าลิงบี้ดูดีกว่ากำแพงปอแบบนี้เดินหน้าอยู่ลิงบี้บุกชนะหนึ่งประตูต่อสองโอตาลุนกาลติครับกำแพงหนึ่งลูกเนี่ยเจอกับทางด้านของเมทัลล็อกโลบุสบูคูเลสติให้เจ้าบ้านครับกำแพงหนึ่งลูกชนะที่สามประตูต่อหนึ่งเก็บสามแต้มในรังส่วนโบโตซานี่ เจอกับ ยู ที อาร์ รัฐมาแค่ปอสำหรับเจ้าบ้านเกมนี้ขอเชียร์ทีมเยือนอย่าง ยู ที อาร์ รัฐนะครับให้เสมอ สองสอง ฮาโรเกะกับครูเอซันด้าครับมองว่าคู่นี้น่าจะจบแบบแบ่งแต้มครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งให้เจ้าบ้านไม่แพ้ครับกำแพงปออยู่กับทีมเยือนครับเพราะนั้นเชียร์ฮาโรเกต เดปอร์ติโวเรสตากับเบเลซาฟิลครับมองว่าเกมนี้กำแพงปอมาอยู่ที่ทีมเยือนครับทางที่ฟอร์มก็ไม่ได้แตกต่างกันมากถ้าเขาจัดมาให้ปอแบบนี้ก็อยู่ทีมเยือนครับให้บุกชนะศูนย์ต่อหนึ่งส่วนลาซิ่งขับจะแบ่งแต้มในการเจอกับอินดิเพนเต้ครับอย่างน้อยที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมนี้ขอเชียร์ทีมเยือนครับครึ่งควบเจ้าบ้านก็ลุ้นอินดิเพนเดนเต้นะครับนี่คือแปดคู่ในแอดวันนี้ครับเหมือนเช่นเคยแอด เอ ดี สาม สามตัวแสนนำหน้ามาแน่นอนว่าจะเจอกันได้ก่อนสองทุ่มครับเดี๋ยวเบิ้ลโหนยกไปให้สองตัว วี ไอ พี หนึ่งตุงแล้วก็เข้าทำสามตัวอีกสามชุดด้วยกันวันไหนมีสดมีเย็นก็เจอกันนะครับคู่แรกหน้าช่องเลโอเนซ่ากับบาเซเต้ไปเม้นทายผลใต้คลิปนี้ครับทายถูกส่งที่แอด เอ ดี สาม สามตัวและเพิ่มเพื่อนรับห้าสิบฝากกดติดตามเหมือนทุกครั้งครับกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะมาเจอกันทุกวันนะครับถ้ากดก็เดี๋ยวเจอกันแน่นอน <laughs> อ่ะยังไงก็ตามครับไว้เจอกันใหม่นะครับช่วงนี้เข้า FIFA Day ก็อาจจะมีบอลเล็กๆแบบนี้ครับหรือไม่ก็เดี๋ยวช่วงใกล้ๆสุดสัปดาห์ก็จะเจอกับทีมชาติแล้วนะครับยังไงก็ติดตามมาได้เหมือนเช่นเคยนั่นเองวันนี้นะลาไปก่อนครับแต่มองว่าคู่ที่ได้ทำประตูกันเยอะก็เป็นคู่ออกไกด์กับคู่โอเตลุนกาลตินั่นเองนะครับเช่นเดียวกับโบโตซานี่ด้วยเอาละวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ